สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะที่คอยติดตามแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ แอดมินก็จะพามานะคะสรุปแนวทางลาวพัฒนาสูตร2นะคะสำหรับเม็ดเดียวแล้วก็สูตร1นะคะตัวเลขน้อยมากเนาะสำหรับสูตรที่1นะคะโอกาสเข้ายากโอกาสหลุดมีเยอะนะสำหรับสูตร2ของเราหลุดยากแน่นอนนะคะ31เจาะไม่เข้านะคะตารางสายวิ่งมา3 6 1นะคะไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีเนาะ89นะคะยังโชคดีเนาะได้89นะคะสูตร2นะ ก็ได้เฮกันไปนะคะเดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะสายวิ่งนะคะ ก็จะมี5 1 4 2 6 7เม็ดเดียวนะคะแอดมินให้รูดไปที่2นะคะ2กับ7นะคะก็จะมี 2 0 2 1 2 2 2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น2002 2552 2772 2662อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น 24 42 นะคะ เม็ดเดียวนะคะจดไว้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูสูตรที่1ต่อนะคะ สำหรับสูตรที่1ตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี4 7 1 5มีแค่นี้นะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินให้เด็ดไปที่5กับ7นะคะ ตามได้นะคะ5 7 1 5นะคะ สำหรับเด่น5นะคะก็จะมี50 54นะคะ สำหรับเด่น7นะคะก็จะมี71 74สำหรับชุดการนะคะก็จะเป็น57 14 70 47เอาแล้วนะคะเนาะมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเบิ้ลนะคะเบิ้ลก็มีอยู่นะคะมี77นะ มี11มี44แล้วก็มี55นะคะสำหรับสูตรที่1มีเบิ้ลเหมือนกันนะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบก็มี17 54 15ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น14อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น50 เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูสูตรที่2นะคะสูตรที่หลุดยากนะคะสำหรับสูตรที่1นะตัวเลขน้อยมากโอกาสเข้ายากนะคะโอกาสหลุดมีเยอะแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋า สำหรับสายวิ่งนะคะสูตรที่2ก็จะมี4 7 6 5 0 2แอดมินให้เด่นไปที่7 7 กับ 5 นะคะ 7 5 1 5 นะคะ ยังเป็นเด่น เด่น 7 กับเด่น 5 เพราะว่าสูตร 1 กับสูตร 2 งวดนี้นะคะคำนวณได้ตัวเลขเกือบเหมือนกันหมดนะคะ ก็จะมี 71 74 79 50 52 56 สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น 7 2 6 4 1 4 0 2 อย่าลืมกลับหัว 59 76 94 กันเบิ้ลสูตร 2 ก็มีนะคะ มี 2 2 มี 5 5 7 7 6 6 นะคะ ตัวเลขที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 71 74 50 52 14 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆนะคะ เวลาแอดมินลงให้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ